เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมกลับมาสู่เกม Hero of Universe นะครับหรือว่าฮอนนั่นเองครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นกับ Flint Beastwood นะครับซึ่งก็มีคน request มานะครับผมก็เขาบอกว่าปรับ
นี่ไมดัสตัวล่างนี้ที่ผมซื้อเดือนแรกที่เล่นเกมนี้เลยเนี่ย
skill ใหม่เนี่ยอยากเล่นไง มันบอกอะไรวะเออช่างมันเถอะนะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าอ่ามันปรับมาใหม่ไงเออมันแบบว่าน่าสนใจดีอยากให้ลองมาอัดใหม่นะครับคือแมตช์ที่แล้วเนี่ยรู้สึกจะสิบห้านาทีคอนแบบวะมันไวเกินไปครับเราไม่พอใจไงเราต้องอัดใหม่ครับโอ้โหเป็นอวตารด้วยนะครับโอ้โหอวตารนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเห็นมีพอดีนะครับผมไม่รู้ไปได้มาจากไหนเหมือนกันเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับน่ารักมากเลยฮะก็นะครับแล้ววันนี้เรามาเล่นคนเดียวนะผมในโหมดสามทางจัดระดับนะครับ ซี เอ็ม นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe Channel ของเรานะครับก็อย่าลืมกดด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโดยการกดไลค์นะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยฮะ
ว่าในโตเกมนี้แม่ง เกิดยากว่ะเพราะแม่งมีตัวเข้าแค่ตัวเดียวเอง เออเข้ามาเลย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยก็อัปเดต map มานะครับให้สอดคล้องกับประเพณีเทศกาลตอนนี้ฮะก็คือคริสต์มาสนั่นเองครับอ่าก็
ทีม ทีมไหนที่เล่นในโตไม่ต้องแทงเยอะๆไม่งั้นนะในโตแม่งทำที่อะไรไม่ได้เลยแทบ
มีไอเทมใหม่ๆมาเยอะครับโอ้โหบอกเลยฮะแต่ว่าไอเทมหลายๆชิ้นเนี่ยถ้าผมพูดสรรพคุณของมันผิดนะครับโอ้โหพูดเป็นยาเลยนะถ้าผมพูดความสามารถของไอเทมต่างๆผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่านะผมก็ไม่ได้ไปนั่งอ่านเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวดูมามาดูดิ
แทบไม่มีประโยชน์เลย ผมซื้อมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนมันขายตอนแรกอะ
มึงมึงมึงมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเฮียกูจะรู้ไหมอ่ะแบบเออกูก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นชาวต่างชาติแบบอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นเจอทีมแบบว่าไม่มีแทงนะทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย โดนเขาด่าต่างหาก
เออแล้วมึงบ่นอะไรอ่ะเออมึงบ่นอะไรเดี๋ยวปิดไมค์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเคโอเคนะครับมาวันนี้เนี่ยคึกคักนะครับก็เลยแบบว่านะไม่ได้ลงคลิปใน channel ไงก็เลยต้องมาอัดลงซะหน่อยนะเออนะครับผมอ่ะก็หลายๆคนก็คงสงสัยครับว่าเซิร์ฟบอซีเนี่ยจะได้เมื่อไหร่นะครับก็
ไอ้เคนตัวเดียวไม่อยู่หรอกเพราะว่า
อยู่ในช่วงการดำเนินการนะครับเดี๋ยวรอกันสักพักเดี๋ยวผมลงคลิปว่าโหลดที่ไหนอะไรอย่างนี้แน่นอนนะไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับนะโอเคไม่นานหรอก
ผมว่าสเกลหรือพีเดเตอร์กระโดดไปหาหน้าอยู่แล้วแหละ ตัวนายยิงแรงจริงเฮียแต่แม่ง
นะครับผมก็ฮีโร่นะครับฝั่งดีเจนะผมก็จะมีพีเดเตอร์นะครับสเกลนะผมอามาลานะครับมูนควีนแล้วก็วอคิลี่นั่นเองครับส่วนเฮบอลนะครับแหมอยากจะบอกเลยว่ามันเป็น
โดนลุมก็ตายคนเร็วอะ
perfect team มากนะครับมันมีเกรฟคีเปอร์นะครับไนโตรฟินบิสวูดไมดัสแล้วก็เคนนะครับ
ผมกลัวตัวเดียวกลัวสเกล
โอ้โหบอกเลยนะครับนะแทงไม่มีครับแหม
พีเดมันยังเล่นได้สเกลแม่งเฮียตีคนแรง
น้ำบ่นอะไรอ่ะไอ้ยี่นี่พูดมากอ่ะเฮ้ยแบบโอ้โหคลิปนี่ก็ต้องแบบมีเสียงกูคนเดียวอะไรอย่างงี้ไงแบบอยากจะเป็นเสียงหล่ออยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้ครับแหมไม่ใช่นะเออประมาณนั้นเลนกลางเป็นอ้าวเอาละครับสเกลเจอกับไนโตนะครับโอ้โห ไม่รู้ใครจะเป็นฝ่ายโดนกดเนี่ยเนี่ยนะแต่ผมว่านะฮะสเกลเนี่ยโดนกดแน่ๆนะครับแน่ๆเลยเพราะเปิดโดน solo queue ด้วยนะครับไนโตรเนี่ยบอกเลยนะเป็นอะไรที่น่าเล่นมากเลยนะโหปลายกระบอกปืนนี่มีคราบเลือดด้วยนะครับนะ
Draw your blade!
นะไม่รู้ไปมีได้ยังไงนะครับ อย่าอะไรอย่าอยากชนะหลายเถอะ เอ็ม เอ็ม อาร์ หลายไอ้เหี้ยมึงพูดอะไรวะ ไอ้เหี้ยมึงเอ้ย ไอ้ลูกกูอ่านผิดหรือกูโง่อะไรผมตกภาษาไทยหรืออะไรยังไงนะผมไม่รู้นะครับอ้าวจังหวะนี้มาลา skill มานะครับโอ้โหอย่างแม่นเลยโอ้ยมึงปาขวานลัดคีกูได้ไงเนี่ยโอ้ไม่กันเนี่ยโอ้โห damage หกสิบครับกู damage สี่สิบเจ็ดนะครับโอ้กูไม่มีทางได้ creep อะดูแล้วอะนะครับนะโอเคค่อยไปฟาร์มช่วงกลางเกมมาแล้วกันนะครับ อุ้ยอุ้ย creep ตัวแรกครับโอ้โครงการ creep ตัวแรกนะครับโอ้นโยบาย creep ตัวแรกครับแหมนะครับน่ะอ่าโอเครอละ creep นะอุ้ยเคนร่างนี้ผมชอบอ่ะมันดูน่ารักดีอ่ะมันดูแบบสดใสดีฮะเอาเคนบอกเฮ้ยแน่เคนบอกเฮ้ยไล่ว่ะเฮ้ยแบบไม่พอใจยินดีคืนเงินแล้วฮะไล่เออไล่ตีดิครับโอ้ตีไม่เข้าไอ้เหี้ยตีไม่เข้า creep อะครับเพื่อน นั่นไงมันยังจะปาขวานมาลัก creep กูกูจะร้องไห้แล้วเนี่ยโอ้ โอ้ดูดิไอ้เหี้ยกูลัก creep แม่งฮีโร่แรงเนี่ยอ่าอ่าอ่าโอเคนะเคนเป็นไรฮะวืดว่าวนะครับชอบเล่นว่าวฮะมา ว่าวว่าวแบบอันโตๆเลยเมื่อกี้นะครับฮุกไม่โดนนะครับเรื่องดีนายเนี่ยแม่นนะแต่เรื่องลัด creep เนี่ยไม่แม่นนะครับ แต่มันก็ปาขวานอีกอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้โอ้โหอะไรวะผมนี่เซ็งนะครับอามาลาในช่วงต้นเกมนะครับถ้าเขามาอยู่เลนอย่างเงี้ยเกาะเขาน้อยไงมันโดนกดง่ายฮะ เอาฮะโดน stun หนึ่งทีครับผมทางด้านของเคนนะอืมอามาลาบอกเฮ้ยเมื่อกี้มึงแบบเมื่อกี้มันจะฮุกกูใช่ไหมกูรู้ไงไอ้เหี้ยแม่งปาขวานไปไอ้สัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็น support ซะเลยเนี่ยฮะ นี่ไงเออเคนเนี่ยมึงให้ creep กูบ้างเหอะสงสารกูเหอะไอ้เหี้ยกูแบบเป็นฟินน้อยตาดำๆเนี่ยโอ้โห แบบใจร้ายใจดำอ่ะ เออนะครับ ตีดิยิงดิ จริงนี่ครับดีนายอ๋อเขาเป็น stack creep เหรอครับน่าจะหรือเปล่านะครับ ก็ item ใหม่ๆก็มีเยอะครับอ่าอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยลาครับระเบิดอุ้ยโดนกูด้วยไอ้สัตว์โดนโดนกู นี่ไงกูปานี่ไงอุ้ยอ้าวปาโดนเพื่อนกูอีกครับอ่าจังหวะนี้ครับได้ kill หรือเปล่าครับเนี่ย เอาละฮะโอ้โอ้ไม่ได้แล้วครับเคนเขาไม่ไล่ครับผม นี่ไงโอเคตอนนี้ได้รองเท้าแล้วล่ะฮะก็รอบวกแล้วฮะ โอเคเอารองเท้ามาโอเคตังค์ได้เยอะได้น้อยไม่รู้ครับแต่ว่าได้รองเท้าไว้นี่ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วฮะ เอ้ยเลือดน้อยยังจะ skill อีกนะมึงนะเออเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนล่อเดี๋ยวล่อตูดนะมึงเดี๋ยวโอเคนกกำลังมาส่งของแล้วล่ะฮะ อืมแต่นกเขาก็รู้สึกว่าจะปรับมาให้วิ่งไวขึ้นเอ้ยบินไวขึ้นนะครับปรับมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วแหละนะครับดีละนะครับผมชอบชอบเป็นอะไรที่นะแต่มันรู้สึกมันจะรู้สึกสบายเกินอ่ะเออคือเมื่อก่อนแบบมันต้องมีแบบเออแบบกดนกนั่นนี่นกตายมันดูเป็นสีสันของฮอนนะครับอะไรอย่างนั้นนะมันดูเป็นการแบบว่านะเออแต่คราวนี้คือมันไม่มีแล้วอะฮะคือเขาคงมาป้องกันการแบบว่าทีมเดียวกันเกรียนกันเองอะไรอย่างเงี้ยฮะคงงั้นแหละมั้งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ทำมาเอาใจฮะแบบมันเล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะอืมเล่นง่ายก็ไม่ไม่ชอบเล่นยากก็ไม่ชอบเออเอาไงอ่ะ เอ้าโอ้โหเฮ้ยกูไม่ได้ creep เลยได้ห้าตัวนะครับอยู่เลนเนี่ยไอ้ที่นี่รวยมากเลยนะเนี่ยพูดแต่มันรวยกว่าผมไม่เท่าไหร่นะ มันก็ไม่ค่อยได้รัด creep เท่าไหร่ฮะ แต่ว่าผมว่าตังค์มันต้องเยอะกว่าผมนี่มันซื้อยามาเติมบอกว่าเมื่อกี้น่าจะใช่แล้วฮะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้ดูฮะ นะครับอย่าถือโทษโกรธสาอะไรผมนะฮะเออผมก็เป็นแค่ฟินน้อยตาดำๆเนี่ยฮะ เออนะครับเลนกลางหายครับผมระวังด้วยนะครับ ไอ้นี่ก็จะ stun จังเลยครับแหมเขามาบนแน่ๆเลยเนี่ยนะครับรู้สึกได้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวตุๆนะครับนะ อืมต้องระวังไว้ก่อนนะการเล่น carry เนี่ยเป็นการฝึกนะครับอืมแบบไม่มีวอร์ดก็รู้ว่าเขามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเล่นไปนานๆเนี่ยจะรู้ครับจริงๆบางครั้งนะมันก็ไม่ถึงกับ sense มันจะเป๊ะทุกทีแหละฮะแต่ว่ามันก็ส่วนใหญ่อะพอจะก็จะรู้ว่าเอ้ยเขามาแน่นอนอะไรเงี้ย เอ้ยมันแม่งมันจะดันป้อมเหรอเฮ้ยผมไม่ชอบเลยนะครับ โอเคก็คงต้องปล่อยฮะไปเนี่ยก็โดน stun นะฮะเออไม่เอาหรอก ไม่เสี่ยงนะครับ นี่อ่ะมึง
เออผมกลับไปเติมเลยจะได้ง่ายๆขวดหมดเลย
เคนนี่ผมว่าถ้ามี ulti นี่ผมว่าบวกได้เลยนะเนี่ยคือบวกว่าคิลลี่ตายแน่นอนนะอามันลาเนี่ยถ้าเขามี ulti เหมือนกันนี่ก็คงจะแย่ละฮะ มันปรับเป็นดาบว่ะเพิ่มมานะอ๋อใช่เพราะว่ามันเพิ่งไปฟาร์มมานะครับ เกมเวลสี่ฮะผมเวลอะไรเนี่ยเวลเวลอุ้ยอุ้ยอุ้ยสเกลครับอุ้ยเชียตีเทสมาไอสัตว์สะดุ้งอุ้ยอุ้ยห้าวิไอสัตว์มึงมาดิมึงมึงมานี่กูท้อนหน่อยสัตว์มันไส้จะวิ่งกูในจะได้กูในป้อมไอสัตว์คิดว่าเก่าคิดว่าเก่งนะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมพูดชื่อฮีโร่อย่างวะเออพูดไปแล้วนี่หว่านะครับเดี๋ยวนึกว่าลืมนะฮะ
ดีคือดี
ไปดีครับอืม เฮ้ยระวังนะเฮแล้วระวังนะสเกลอยู่แถวนี้
ได้ริมานา
นะโอ้โห skill ไปเลยดีกว่าวะไอ้เหี้ยแม่งอย่างงี้แม่งแม่งดันป้อมอ่ะ
แล้วผมรีบผมรีบผมรีบได้ริมานาแล้วถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยว
มึงไปทำอย่างเงี้ยคิดว่าเข้าป้อมเนี่ยเพื่อนโอ้โหป้อมก็แตกเนี่ย อะไรวะ
สามตัว
อะไรมาสามตรงสามตัวมึงตลกอะไรเนี่ยลูกหมูสามตัวอะไรเนี่ยฮะ โอ้เคนบอกให้ save ไปก่อน safety first นะครับ safety first นะครับ
เดี๋ยวสเกลมาอย่างเดียวอะ
โอเคออกอันนี้มาดีกว่านะครับ แล้วก็ออกมาเป็น Steam Boots ครับฮีโร่ตัวนี้ผมแนะนำให้ออก Steam Boots นะครับเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะต้องการเลือดอยู่พอสมควรนะเลือดน้อยเนี่ยมัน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 เอาเป็นออกเป็นโก้นมันยิงแรงก็จริงครับแต่ว่า
เนี่ยสเกลตามแน่นอนรู้เนี่ย
ไม่ชัวร์ you know มันไม่ชัวร์เข้าใจสเกลอยู่ไหนแล้วเอ่ยสเกลอยู่เลนกลางแล้วนะครับ กูอยากให้เคนมี ulti มากเลยเนี่ยเออ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ โอ้ยเคนใกล้หกยังเอ่ยโอ้ยใกล้หกแล้วครับเอาแล้วครับถ้าเคนหกก่อนลาเนี่ยลาเนี่ยบวกอุ้ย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 ลาบอกอุ้ยสะดุ้งครับลาบอกสะดุ้งโยงเลยเมื่อกี้
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นะครับ จัดไปสามแล้วทางด้านของไมดาสครับแหมเป็นการ kill ที่ต่อเนื่องจริงครับ เป็น serial killer นะครับฆาตกรต่อเนื่องนะครับผม เออ จริงไงเด้นะครับช่วงนี้ laning phase ครับไม่มีอะไรมาก
สเกลมานะสเกลมา
ulti เฮ้ย อัน ulti ได้ป่ะเฮ้ย
สเกลมาสเกลมา
เฮ้ยแบบอยากได้อะใช่ป่ะ
เห็นวิ่งมาข้างล่างเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวผมรอมันโดดแล้วกันเออเนี่ยน่าจะได้นะ ยิงเนี่ยฮะเออโอเคฮะ headshot เลยยิงเดยิงเดสัตว์หนีเดสัตว์หนีโอ้โหผมจะซื้อรองเท้าเลยเมื่อกี้นะครับ
ก็ ก็เป็นโง่
เออนี่ไง นี่ไง ไม่ไงยิงครับหมายิงเรื่อยๆจังหวะนี้ได้คิวแล้วนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ยังดีเคนไม่อยู่เลนนี่กูฟาร์ม creep สบายนะครับนั่นมันว่าไปกะไอ้เหี้ยมึงไม่ให้กูฟาร์มสบายเหรอโหนี่นี่กูก็ลัด creep ไม่ได้อยู่เนี่ยนะต่อให้เขาไม่อยู่กูก็ลัด creep ไม่ได้นะครับเอ้ใครมาลาตัวน้อยๆหวัดดีละ หวัดดีอุ้ยยิงแรงนะโหนี่ขนาดรองเท้าสเต็งนะครับเนี่ย โอเคนะครับเขาว่ามาแล้วเนี่ยเฮียเดี๋ยวมันจะมีเรื่องนะครับเคนบอกเฮ้ยกูมี ulti อีกรอบแล้วหรือยังสิบสามวินะครับผม โอ้ยสเกลมา อ่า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 ติเอา skill ว่าวฮะเคนนี่ฮะเคนนี่ขี้เนนะจังหวะนี้ยังไงดี นะครับผมสเกลปี้โอ้ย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 ไอ้เฮียสเกลอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์โอ้โหสะดุ้งเลยเมื่อกี้มามัวแต่มองเขานะครับไม่มองตัวเองนะฮะโดนหลอยอยู่นะฮะมา
ใต้ป้อมขึ้นเลย
โอเค ผมว่าเคนเนี่ย ulti เกานี่ได้ kill เลยนะผมว่าหรือเปล่าวะ ไม่รู้เดี๋ยวนายตายอีกว่าไม่เอาดีกว่านายปรับเป็นเกาะก็ได้เนี่ยจริงๆปรับเป็นเกาะเหอะ บวกเกาะเนี่ยจริงๆนะครับจังหวะนี้เนี่ยเออคือแบบตายโอ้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 ย โอ้ยได้นะน่ะไอ้เหี้ยคือแบบ ulti ulti เวลแรกของลาเนี่ยเลือดมันน้อยป่ะเออรู้สึกจะอย่างนั้นอ้าวได้ป้อมครับป้อมล่างครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะออก Thunder Call ครับแต่ว่าเราจะต้องออกไอ้นี่มาก่อนนะครับเนี่ยอะไรวอลวอลสโตนนะครับวอลวอลที่มันแปลว่าหน่วยหน่วยไฟฟ้าป่ะเออวอลวอลเลยอะไรงี้เลยนะครับนะก็มันจะมีโอกาสตีติดอ่าช็อตนะครับมันไม่ใช่โอกาสหรอกมันก็เป็นชาร์จเหมือนกันนี่
เยี่ยมูนอันติเลย
ศัตรูหายไป
แหละหรือเปล่าวะ ผมก็ไม่มั่นใจฮะแต่ว่าผมก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะเออแต่ว่ามันก็ยังดีครับโอ้โหเหมือนมีค้อนช็อตในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับโอ้มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยฮะ
ไล่ไม่ทันวะแรง
เอาเลนกลางฮะป้อมแตกแล้วครับผมเอาแล้วทีมเราแม่งเล่นแนวดันอีกแล้วฮะ เออขอแบบไม่จบไวอะอะไรก็ได้แต่ขอไม่จบไวแค่นั้นแหละฮะแม่งจบไวแม่งมันไม่หนุกอะมันแบบไม่ลุ้นอะไม่ไม่ได้ฟาร์มอะแบบอยากฟาร์มอะจังหวะนี้หอกห้าวิมาอุ้ยไม่โดนนะไนโตรน่าจะได้ kill อ๋อแต่ว่านะครับโดดมาอู้ยเฮียเฮียเฮียไม่โดนมันแต่มันจะโดนกูนี่แหละนะฮะมาจุกเสียดแน่นท้องร้องหาอีโนเลยนะครับแบบนี้นะครับโอ้ยตังหกร้อยนะครับอ๋อเพราะเขาได้ป้อมไง นี่ครับ เออกูมากูมาเดฟป้อมดีกว่าเฮียป้อมกูจะแตกแล้วนะฮะ เออนะครับนั่นมันโดนตัวหนืดอีกไอ้ฮาที่ผายกว่าป้อมนี่ต้องดีนายแล้วมั้งเนี่ยนะครับไม่รู้นะฮะเออ ดันป้อมบนมา ไอ้เหี้ยต้องดีนายแล้วฮะ ก็นินจาพลีสครับนินจาพลีสจังหวะนี้ครับอามันลาได้นะ เอ้ยไมดาสมาเนี่ยเฮ้ยได้ดิไมดาสไมดาสรองเท้าอะไรรองเท้าลมป่ะจะได้แบบวิ่งตามทันได้นะครับเออรองเท้าลมเอาอุ้ยอุ้ยโดนฮะอุ้ยเขามาเยอะมากครับ ยิง เรียเรียบร้อยครับผม นี่ไงซูมครับซูม นี่ไงขออีกตัวหนึ่งได้ไหมได้นะครับใจดีให้ทีมนะฮะมาจังไรมากเลยเนาะกูเนี่ยนะโอเคยิงมายิงไหมโอ้ยจังหวะนี้ต้นเกมมาดีครับไมดาสนะครับผมโอ้ได้คิวเยอะแถมมันแก๊ง หลอกอะไรมันออกเขียวแล้วครับโอ้ถือว่าค่อนข้างคุ้มมาเพราะว่ามีทั้ง Predator นะครับมีทั้งสเกลนะครับผม skill ฮีโร่ hard carry ทั้งนั้นเลยนะครับอ่ามีรีมานาก็ต้อง skill เรื่อยๆแล้วแหละเนี่ยโอเคปรับเป็นรองเท้า AGI นะครับจังหวะยิงป้อมเพราะว่าเราจะได้ยิงแรงขึ้นนะครับนะ โอเคก็น่าจะได้ป้อมบนแล้วนะฮะ ไมดัสก็ skill เคลียร์ creep ไปนะครับก็ใกล้ได้แล้ว Thunder Call อ้าวเฮียแมงรัดป้อมเฉยเลยมันจังไรจริงฮะจังหวะนี้เลนล่างมันจะ warp บวกบวกครับจังหวะนี้ใครมานายตรูนายตรูดนะฮะอ้าวแล้วเปิด skill ทำไมฮะเปิด skill ทำไมนะฮะโชนกลัวกลัวไม่รู้ว่ามีไงนะครับผมอ่าก็ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิครับยิงเลยครับยิงมาดิเออจังหวะนี้แม่งไม่ต้องฟาร์มไม่ตัดมา ganker ganker อยู่เนาะเออไอ้นี่แม่งยิงแรงเลยวะ อ่ามีบึ้นบึ้นนะครับอ่านักแว้นนักแว้นนะครับทางด้านของอ่า ไนโตรนะครับน่าเล่นอ่ะผมว่ามันน่าเล่นมากฮีโร่ตัวนี้อยากอยากอยากลองเล่นดูมากนะครับเดี๋ยวปรับมา strength ก่อนนะครับ เอาเลือดอย่างเดียวฮะแต่จังหวะนี้ว่ายังไงอ๋อ invisibility ครับ ไปกลางไป
ดัดรอไม่ดัดรอ
ไม่ดัดรอไม่ดัดรอแต่ทีมเขามีสามคนนะครับเมื่อกี้เห็นมีโอ อยู่กันครบเครื่องโอ้ยแต่จังหวะนี้สกาวปี้ครับโอ้โดนนะแต่ว่าไม่น่าจะไม่รอดหรือเปล่าแต่จังหวะนี้โอ้พีเดเตอร์ฮะพีเดเตอร์พีเดเตอร์ว่าไงพีเดเตอร์บอกให้กดตัวดำว่ะเอาโดนซูมดิวะ
ตีเต็มเต็มเลย
โดนโดนซูมยิงครับชาโดว์วอริเออร์จังหวะนี้อมาลาไม่น่ามี ulti ฮะยิงฮะยิงฮะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเขา ulti ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกูวิ่งไปไหนวะเนี่ยเฮียเดี๋ยวกูวิ่งไปไหนวะเนี่ย อ๋อมัน ulti บล็อกนะเอา Ultimate Warrior ครับ double tap ครับจังหวะนี้กูไล่ยิง เดี๋ยวกู skill โดนไหมวะเมื่อกี้กูรู้สึกกู skill ไม่โดนนะ
ซื้ออาย
เออใช่ใช่กู skill ไม่โดนถูกต้องครับ เดี๋ยวมันวิ่งมาตรง creep ไปไหนเฮียเมื่อกี้เหมือนกูจะ
ออเลยอะ
skill มั่วเลยซ้ำนะเนี่ยนะต้องขออภัยฮะเมื่อกี้ไม่ได้มองตัวเองเลยนะครับนะ
ซื้ออายก็ได้ ซื้ออายเลย
ยิงมาดิยิงเลยครับอ่าโอเคได้ช็อตยิงยิงอีกประมาณหกร้อยครับได้ Thunder Claw แล้ว Thunder Claw นี่รู้สึกจะมีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยครับรู้สึกมันจะเป็นช็อตอ่ะมันเหมือน
ออกกลางเลยไหม
thunder อ่ะไอ้ที่มันเป็นช็อตผ่าหัวไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยครับคือผมเห็นภาพอะแต่ผมไม่รู้ว่ามัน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 มีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับแหมพูดเป็นยาอีกแล้วนะครับเออ
มันก็ต้องออ
นะครับ
ถ้าเราบังคับออ
บอยคิลลี่แล้วฮะบอยคิลลี่น่าสนใจ
เดี๋ยวพี่เดมจะเกิดจะสู้ยาก
แต่ผมเออใช่พีเดเกิดสู้ยากครับจริงๆเกมอย่างนี้เนี่ยปล่อยไม่ได้นะครับอ่ากูจะเจอเกมจบไวอีกแล้วปะเนี่ยหรือยังไงเนี่ยแต่ว่าผมว่าติดเป็นทีมเขาผมก็สู้นะสู้แบบใจขาดดิ้นอ่ะเออจังหวะนี้ผมว่าต้องออเรื่อยๆแต่จังหวะนี้ฮะสเกลเนี่ย
ไอ้เคนดึง
ก็คงต้องบอกตรงๆว่ารอดยากครับโอ้โดนไปเต็มๆจังหวะนี้ฮะเอามันลามาเดี๋ยวเดี๋ยวมันปาหอกจะโดนกูปะเนี่ยโอ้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 ย ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปโดนชัดๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยห้าวิครับเต็มๆนะแต่ว่ามียาแดงได้ใช้งานนี้แหละนะครับนะเออเมื่อกี้ที่กูโง่เลยโชว์ไก่เลยฮะเมื่อกี้นะฮะ เออนะครับโอ้ทีมเราแม่งมีวอล์กแล้วว่ะโอ้เกมพีเปอร์นี่ก็ถือว่ารวยนะครับเนี่ยนะครับอ้าวเจอกันนะจ้าเอ๋ครับอ้าวจ้าเอ๋ครับจ้าเอ๋ขอซูมได้ไหมนะครับโอ้หอกไม่กันฮะแหมหอกออกเรื่อยๆเลยนะครับไอ้หอกเลยทีเดียวจังหวะนี้
มูนกันนะมูน
ว่ายังไงเดี๋ยวตัวกูอยู่ไหนมาแล้วฮะมูนควีนคงไม่ต้องซูมหรอกมั้งเออนะจังหวะนี้ว่ายังไงยิงนี่ครับยิงนี่เรียบร้อยครับอ้าวลาตายครับแหมไม่มี ulti นะครับจังหวะนี้อ้าวซูมฮะ
ป้อมเลยป้อม
อุ้ยโอ้โหซูมไม่ถึงฮะหลุดแรงครับผมโอ้โหอดแดกเลยนะครับแหมอันนี้จะได้แบบนิ่มๆไงเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทีมเขานะครับผมว่าตานี้เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหอกมาอีกแล้วไอ้หอกหัก เอ้ยผมไม่อยากให้มันรีบจบอ่ะ ใจเย็นๆเถอะใจเย็นๆเถอะไอ้เหี้ยเวลาเกิด
ต่อต่อเปล่า
เอาไปเอาไล่บนดีกว่าเออไปไล่ป้อมเรื่อยๆดีกว่าไม่ต้องรีบหรอก
มันไวไอ้สัตว์ เดี๋ยวไล่ป้อมเรื่อยๆฮะไม่ต้องรีบดีแล้วฮะให้เขาแบบได้เกิดได้ให้เขาได้สู้เราบ้างเหอะ
ไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยผมไม่ชอบเกมขาดอ่ะเออคือแบบเวลาเล่นเกมมาคนคนเดียวอะชอบครับเกมขาดเนี่ยคือแบบมันจะได้จบไวๆไงแต่เวลามาอัดคลิปลง YouTube เนี่ยแบบได้เกมนานๆอ่ะเอ้ยมีคน request normal มาครับเออเดี๋ยวผมจะว่างๆเดี๋ยวผมอัดให้ดูแล้วกันนะเพราะว่า normal เนี่ยก็อ่าบางคนอยากได้อ่าเทคนิคการฟาร์มนะผมไม่มีมีไม่เยอะหรอกแต่ว่าก็พอจะมาแบ่งปันกันได้ครับเดี๋ยวเราจะมาอัดละกัน normal นะครับเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับอ่าโอเคมานะครับไล่ป้อมบนละมันเป็นการกดเขาไม่ให้เขามาฟาร์มอะฮะเป็นการกดดันที่ค่อนข้างโหดร้ายมากเลยแบบนี้เนี่ยโหผมนี่
มีไอมีไอ
รู้สึกว่าทีมเขาเนี่ยต้องแบบว่านะกดดันนะครับไม่มากก็น้อยเลยสเกลเนี่ยมีแค่ mana tube เองนะครับเนี่ยเอาละไมดาส blink ได้ไหมครับไม่มี blink โอเคไม่เป็นไรนะครับถ้ามี blink ผมว่าตายไปแล้วแหละสเกลเมื่อกี้นะครับ โอเคผมว่าเอ้ยเอ้ยเฉยๆไปแล้วกันไม่ต้อง skill ใส่ป้อมหรอกเออกูกูก็ไม่ได้อยากให้บวกอ่ะ กูอยากให้มันแบบว่าฟาร์มมาสู้กูบ้างเอาจังหวะนี้หอครับห้าวิโดนแล้วครับผมทางด้านของเคนครับโอ้โห แต่ว่าทีมเขาก็ไม่น่าจะกล้าเข้านะมูนควีนครับรู้หน้าที่ฮะยังไปฟาร์มฮะอุ้ยมูนควีนก็ของไม่น่าเกลียดนะครับ ของเขาก็เยอะนะครับเอาจังหวะนี้ว่ายังไงฮะ เออเอาฮะเอายังไงฮะสเกลซูมมาจังหวะนี้โอ้โหไมดาสครับเข้าไม่ได้แล้วฮะโอ้แต่เขาไม่รู้เทสนะเอาเฮียแม่งเขาบวกกันละเอานะ ulti มาจังหวะนี้เคนนี่ฮะโอเคนะรัดไม่ได้ฮะช่างแม่งฮะแต่ทีมเขาก็รอเอาล่อล่างฮะยิงมาดีครับโอ้โหไม่รอดนะครับผมจังหวะนี้ครับป้อมล่างดันนะมึงจะแลกกับป้อมนี้เลยเหรอเฮ้ยว้าไปกันนะ แบบแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบโอ้เพื่อนมันไม่หลงกลกูสักคนเลยอะ
ต้องรอให้แตกเลย
ไอ้เหี้ยคือแบบโอ้กูไม่อยากให้มันรีบจบเลยอะเพื่อนมันยังไม่สิบห้านาทีเลยอะ
ต่อแตกตีป้อม
อะไรวะโหเจอเกมเร็วอีกอะ ผมนี่แบบนะ น่ารักนะครับ เดี๋ยวเอายิงยิงไปเถอะบาแลกอะทีมเขาขอพลิกอะกูไม่ตีแล้วกูยืนนิ่งๆเลยอะ เอออะ <coughs> อะกูเนี่ยยืนซุ่มเนี่ยเสือซุ่ม นะครับอืมนี่เอาบาแลกแตกแล้วทีมเขาก็ต้องมาบวกแล้วนะจังหวะนี้เข้าแล้วโอเคเอายิงฮะจังหวะนี้ยิงฮะยิงยิงจังหวะนี้ยิง ไปแน่ไม่รอดอ้าวไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหจะซูมท่านไหนฮะจังหวะนี้เอาละสเกลซูมมาจังหวะนี้เอามาลาได้คิวไหมฮะ
เก็บไอด้วยเก็บไอด้วยเก็บไอด้วย
เก็บเก็บไอให้ด้วยฮะเก็บเลยเก็บเลยนะครับเอาจังหวะนี้ทีมเขาหมดซีซีครับมา
เก็บไอด้วย
ไม่น่าจะรอดแล้วฮะโอเคกูนี่เลย นี่ไงซูมลาดนะครับมาแน่นอนนะ
งานเนี้ย
ก็นะ โอ้ อย่าเพิ่งคอนเลย อย่าเพิ่งคอนเลยเฮียกูรู้ว่ากูโหดร้ายกับมึงมากตอนนี้เนี่ยแต่ว่าอย่าเพิ่งคอนดีกว่า
ไอสเกลทำอะไรไม่ได้ ติไม่รีก็ทำอะไรไม่ได้
อย่าคอนโอ้ไม่เอาดีกว่าไม่ปากดีดีกว่าฮะแม่งเกมนี้แม่งมันโดนกดหนักจริงๆฮะเห็นใจเขาครับไม่ควรจะปากดีฮะถึงอยากจะให้เขาสู้เถอะนะถ้าเขาอยากสู้นี่ก็อยากให้เขาสู้ด้วยตัวของเขาเองอะฮะนะ โอเคนะครับไหนๆก็อัดแล้วช่างแม่งเถอะนะครับนะอื
ป้อม
อาจจะอัดใหม่ก็ได้ฮะ part สองไงแบบจบไวเกินเนี่ยไม่พอใจอะไรอย่างงี้ฮะ โหคอนอีกฮะอย่าเพิ่งคอนดิโอ้ใจเย็นๆนี่เฮียอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีปาปิก้านะครับนะ เออนะครับเฮ้ยมันมาเว้ยมันวิ่งมันอยากได้กูเฮ้ยโอ้กูอยากมันกูมันน่าอยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้แค่ฟินน่ะ flint beastwood อะไรอย่างงี้ไง โอเคครับตอนนี้ออกเป็นอะไรดีครับ Dawnbringer นะครับหรือว่า Shieldbreaker ดีนะครับถ้าได้ Shieldbreaker นี่ก็น่าจะดีครับเอา damage
สามต่อเลยตั้งตัว
หนักๆไปเลยดีกว่านะครับเนี่ย เออนะครับไม่รู้ part แล้วผมออกอะไรบ้างแต่ว่าผมว่าผมออก Shieldbreaker ว่ะเออจริงๆนะ
อืม
ก็ต้องดูกันต่อไปฮะ
อ๋อล้างก่อนแล้ว
โหเอาอย่างนี้จะคอนให้ได้เลยเฮียแม่งมันมันผมว่ามันอยากคอนหลายคนมากเลยเนี่ยแม่งโหวตมาทีๆแบบเนี้ยตอนนี้ประมาณสามคนได้แล้วอยากคอน นะครับผมส่วนที่เหลืออาจจะไม่อยากคอนก็ได้ฮะใครจะไปรู้นะครับผม ผมออกอ่าไอ้นั่นไปเลยแล้วกันนะครับอ่ามือเอ่อ Dawnbringer แล้วกันนะคือใจจริงๆอยากออกเจาะเกาะครับแต่ว่าโอเคเดี๋ยวของมันจะไปซ้ำกับตาแล้วไง
เราออกเลย
ก็เลยนะครับออกมาเป็น
ตัดลุ้น
อะไรอ่ะอะไรมาติ๊กกูทำไมเฮ้ย เฮ้ยแบบเราเรามีอะไรผิดใจกันหรือเปล่าฮะ เออนะครับออกเป็นนี่เลยนะครับ Light Band เอ้ย Fire Brand นะครับอ่าแล้วก็ขายนี่ออกแล้วจะออกไปเป็น นี่ต่อนะครับมาของมานะครับของมาปัญญาเกิดไง นะครับเอาดันป้อมแตกครับน่าจะได้ไปสักสามร้อย เอาหมดคอนอีกครับแหมจะคอนให้ได้เลยฮะแหม อ่ารีบร้อนรีบร้อนนะครับ โอเคของกูมาตั้งทีกูอยากบวกแย่แล้วเนี่ยเออจบจบก็จบไปเถอะไม่เป็นไรนะเออโอเคก็ ทำใจฮะแหม อ่านมาแล้วมันจะจบมันก็ต้องจบอะเออนะครับเอาจังหวะนี้ว่ายังไงฮะโดน stun ไปจังหวะนี้พีดีอุ้ยอุ้ยจะโดดแต่ไม่โดดฮะยังไม่ใจยังไม่ใจแต่จังหวะนี้โอ้โห skill เข้าไปเลยเรียบร้อยฮะ โอ้แต่ว่าไมดัสไม่น่ารอดโอ้ยอูลาเข้าสวยครับอ้าว อ้าวกูได้สองตัวเฉยฮะจังหวะนี้อ้าวยังไงฮะเกิดอะไรขึ้นนะสกาลปี้นะครับเอาเกิดการหิวในป้อมฮะ
กลายเป็นผม แทงหมด กลายเป็นผมแทงหมดไอไออยู่ไหนอะไอเก็บไอก่อน
หิวในป้อมครับหิวในป้อมห้อมในปิ๋วนะครับอ้าวออกไม่ได้ด้วยฮะ
อย่าเพิ่งไล่ฆ่าดิเก็บไอยิงป้อมสิ
จังหวะนี้
เออไม่คนสั่งรับรับได้กู
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงช่วยกูหน่อยดิเฮ้ย
เนี่ยไอตกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าวิเฮียห้าวิศาสตร์ห้าวิโอเคหลบได้ฮะ
ไอตกอะใครเก็บไปดิ
เก็บไอฮะเก็บไออ่าสเกลครับโอ้โหไม่ทันอ่ะแม่ง กูจะได้บ้านมันเนี่ยไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเฮ้ยให้มันสู้หน่อย
รอแน่ผมว้าลงไป
เอออะไรอย่างงี้ไงโอ้แบบไม่ต้องรีบร้อน
แพ้แล้วมึง
นะครับชีวิตคือการรอคอยครับนะเออให้มันเกิดเกิดให้มันช่างแม่งเถอะแต่มันก็เกิดมาสู้กับเราแล้วนะฮะจังหวะนี้เคนเลือดน้อยเนี่ยผมว่าโดนบวกตายอยู่แล้วครับเคนเนี่ย เออเนี่ยนะแช่งให้เขาชนะไงตอนเนี้ยอ้าวเรียบร้อยฮะอุ้ยไอ้ยาได้คิวเฉยเลยฮะมาอ่ากูจ่าพุไปเล่นๆนะฮะแต่จังหวะนี้อมาลาบอกเฮ้ยกูใจสู้ใจสู้สู้ไม่ถอยครับอ้าวมึงลอกหัวสัตว์มึงลอกหัวยิงสู้ดิ ยิงสู้ดิครับมาเฮ้ยสิบเอ็ดศูนย์มาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโก้นินจากโก้ครับแฮตทริกครับโอ้ผมว่าเขาคอนแล้วแหละแม่งโดนอย่างเงี้ยเรียบร้อยฮะ โอ้ จะอิ่มหน่อยเนี่ยสิบสองศูนย์อะไรเนี่ยฮะเพื่อนแบบไม่ใช่อ่ะเพื่อนแบบเอออะไรเงี้ยเออนะครับถอยไปฮะเออก็เข้าใจนะครับโอ้ตอนนี้เขาโดนกดหนักมากฮะหนักจริงๆเนี่ยครับแน่ โอเค เอาไมดัสล่อมาแล้วฮะจะ skill ไงยิงดิยิงดิยิงดิยิงฮะยิงยิงไอ้เหี้ยกูไม่ได้สักตัวเลยสัตว์ ยิง
เด็กๆไปน้อง
ยิง ยิงยิงฮะอืมเรียบร้อยฮะมาอีกตัวแล้วฮะมาอีกตัวแล้วพีเดตรงพีเดเตอร์เนี่ยเฮ้ย มานี่มานี่หนูไอ้หนูมานี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตายสัตว์ตาย พีเดเตอร์สวัสดีพีเดเตอร์ยิงยิงยิงกูแม่งไรสัตว์ตายปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่อืมไอ้เหี้ยนี่ยังจะเล่นกับกูอีกฮะอีกตัวหนึ่งกูจะอิ่มแล้วสัตว์ยิงมายิงมาไอ้สัตว์กูขออิ่มเนี่ยขออิ่มหน่อยดิ อืมเอามาดิมาอ่านี่มานี่มึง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 มานี่ขออิ่มหน่อยไอ้สัตว์อิ่มหน่อยอิ่มหน่อยอิ่มหน่อยไอ้สัตว์ โอเคครับก็สำหรับเกมนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะฮะ เออโอเคนะครับอุ้ยโอ้สำเร็จ quest ด้วยนะครับเนี่ยดูสิฮะ เอ็ม มาขึ้นก็เป็นจัดระดับนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเราก็สามารถกดได้นะครับก็คลิปนี้ผมก็ลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.